ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดนะคะ ก็ได้มาอยู่ที่โรงเรียนวัดสลักเพชรนะคะ ซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนวัดสลักเพชรนะคะ ก็มีกิจกรรมการปิด quarter ซึ่ง quarter ที่สามที่เขาทำการปิด quarter นี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ ซึ่งแน่นอนก็จะมีทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทย และก็ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดตราดด้วยเช่นกันนะคะ ที่นี่น่าสนใจมากเพราะว่าทุกชั้นเรียนนะคะจะมีการเรียนรู้แบบหน่วยการเรียนรู้ พี บี แอล หรือเรียกว่าการบูรณาการใช้การใช้ปัญหาเป็นฐานนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสลักเพชรนะคะ ท่านผู้อำนวยการนันทิยาบัวตรีนะคะ
ทุกอย่าง
ท่านก็จะได้ให้ความรู้กับพวกเรานะคะว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการจัดกิจกรรมการเรียนแบบ quarter นะคะ ซึ่งบูรณาการในช่วงภาคบ่ายเนี่ย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์โดยใช้ พี บี แอล นะคะ อย่างไรบ้างค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี บี แอล นะคะ ปกติของเราก็จะเป็นการบูรณาการกัน ห้า วิชาค่ะ ห้า กลุ่มสาระวิชา ก็จะมีสังคม มีการงาน มีศิลปะ มีสุขศึกษาและพละ แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วเราก็จะให้เด็กๆอ่ะได้คุยกับคุณครูสร้างแรงบันดาลใจกันในในสัปดาห์แรกว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร คุณครูและเด็กๆก็จะคุยเอาปัญหาที่เป็นอยู่ หรือเอาสิ่งที่น่าสนใจที่เป็นอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นมาคุยกัน หลังจากเขาคุยกันเสร็จเขาก็จะวางแผนว่าในสิบสัปดาห์ของพวกเขาเนี่ยเขาจะเรียนอะไรไปไปค้นคว้าอะไรบ้าง เรียนรู้อะไรบ้าง เขาก็จะทำไทม์ไลน์กันสิบสัปดาห์ นี่คือสัปดาห์แรกก็จะเรียนคุยกันแค่นี้ แล้วก็คุยกันว่าในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้ คนในห้องนั้นรู้อะไรแล้วบ้าง แล้วอยากรู้อะไรเพิ่มเติม นี่ก็จะเป็นรายละเอียดในการวางแผนไทม์ไลน์กันก่อนในสัปดาห์แรกนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะเอามาวิพากษ์แผนกันในทั้งโรงเรียน คุณครูก็จะเอามาคุยให้ฟังว่าชั้นนี้เรียนอะไรจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร โอเคไหม ครอบคลุมตัวชี้วัดทั้งหมดหรือไม่ ในในในชั้นนั้นที่จำเป็นต้องรู้นะคะ เพราะว่ามันสืบเนื่องมาจาก quarter หนึ่ง quarter สองแล้วว่าเรียนตัวชี้วัดอะไรไปบ้างในห้าวิชานี้ในในห้ากลุ่มสาระนี้นะคะ คือเป้าหมายของเราก็คือทั้งหนึ่งปีจะมีสี่ quarter หนึ่ง quarter ก็สิบสัปดาห์ ต้องตอบโจทย์ตัวชี้วัดทั้งห้ากลุ่มสาระทั้งหมดเกินได้แต่ห้ามขาด คุณครูต้องคอยเติมเต็มด้วยคำถามกระตุ้นยั่วยุให้เด็กไปเรียนรู้ เพื่อให้เกิดขบวนการแล้วก็ความรู้ที่ตรงกับตัวชี้วัดที่สพฐต้องการ คุณครูก็จะมีหน้าที่ต้องมาทำโจทย์ตรงนี้กันร่วมกันทั้งโรงเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีความสนใจเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นนโยบายด้วย และส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเกาะช้างเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ค่อนข้างจะมีมีเอ่อมีประโยชน์กับเด็กนักเรียนถ้าได้รู้เขาก็จะรู้จักรักถิ่นฐานท้องถิ่นที่เราอยากให้เด็กเป็นนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับจังหวัดตราด แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงความสำคัญของรัชกาลที่ห้า ก็เลยทำให้เด็กๆมีความสนใจเรื่องนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลายห้องก็ศึกษาเรื่องนี้ แต่หลายห้องก็มีคำถามว่ากว่าจะมาเป็นถึงรัชกาลที่ห้านั้นเขาเป็นอยู่กันมายังไง ก็เลยมี ทั้งตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็มีสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีสมัยอยุธยาก็มีสืบเนื่องกันมาเรื่อยๆแต่ก็จะมีอยู่ชั้นหนึ่งคือป
อืม ค่ะ
หก ก็มีคำถามอีกว่าแล้วเพื่อนบ้านเราล่ะในขณะที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เพื่อนบ้านเราเป็นอย่างไรบ้างก็เลยมีการศึกษาของอาเซียนรอบๆบ้านเรานะคะว่าประวัติศาสตร์ของพวกเขาเป็นยังไงในขณะที่ตอนนั้นเวลานั้นเราเป็นอย่างไรเขาก็เกิดการเเปรียบเทียบดูว่ามีวิวัฒนาการและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็มีหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศเรื่องวัฒนธรรมในในช่วงเวลานั้นการแต่งกายอาหาร การค้าขายแล้วก็จะเป็นประเพณีต่างๆในสมัยแต่ละสมัยที่เด็กๆได้ศึกษารวมถึงก็ให้โจทย์ไปด้วยว่าต้องดู ศาสนาด้วยว่าในยุคนั้นสมัยนั้นศาสนาเป็นอย่างไรคนได้พึ่งพาศาสนาแบบไหนมีที่พึ่งอย่างไรจนมาถึงปัจจุบันที่อาจจะมีการห่างหายหรือลดบางอย่างลงแล้วมีบางอย่างที่เพิ่มขึ้นเหตุผลเพราะอะไรเด็กๆก็จะเชื่อมโยงแล้วก็นำความรู้เหล่านี้มาวิเคราะห์อะค่ะกับเหตุการณ์ปัจจุบันคำถามที่ฝากไปทุกๆห้องก็จะเป็นว่าแล้วอนาคตล่ะเพราะเราจะกลายเป็นประวัติศาสตร์สำหรับอนาคตแล้วปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะทำอะไรไว้เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ในสำหรับคนอนาคตอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ทุกห้องก็จะต้องนำมาวิเคราะห์สรุปองค์ความรู้ที่ตัวเองเรียนแล้วก็วิเคราะห์ถึงอนาคตให้ได้ว่าจะทำอะไร
อืม อืม ค่ะแล้วพอเราเรียนไปจบหน่วยการเรียนรู้แล้วนะคะเช่นช่วงนี้ก็จะเรียนหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แต่ละชั้นก็จะเรียนไปประมาณสิบสัปดาห์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะจบ quarter
ใช่
quarter หนึ่งก็จะมีการปิด quarter ในการปิด quarter เห็นมีการน้องๆพี่ๆได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเยอะแยะมากมายเลยทางโรงเรียนมีวิธีการปิด quarter ดำเนินการยังไงบ้างคะ
ค่ะตลอดเวลาสิบสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาที่เขาได้ศึกษาเรียนรู้เขาจะนำความรู้ในแต่ละสัปดาห์เอามาติดที่นี่จะไม่มีการทิ้งผลงานของเด็กๆหรือสิ่งที่เด็กๆได้ไปเรียนรู้มาเลยแล้วก็จะติดคุณครูก็จะติดมายกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนตรงนี้ใช่ไหมคะ
week ที่หนึ่ง week ที่สอง week ที่สามอย่างเงี้ยค่ะตามไทม์ไลน์ที่เขากำหนดแล้วพอแต่ละ week พอเขาเอ่อได้เรียนอะไรเขาก็จะนำมาติดสุดท้ายแล้วพอถึง week ที่สิบหน้าห้องนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหนึ่งพออีกหน้าห้องหนึ่งก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขาไปศึกษามาเพราะฉะนั้นในโรงเรียนก็จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ในทุกๆห้องแล้วก็เลยมีว่าในห้องก็จะมีเจ้าบ้านคอยอธิบายและก็จะมีเพื่อนบ้านคือห้องต่างห้องเช่นมัธยมมาศึกษาความรู้ของประถมก็จะมีเจ้าห้องเจ้าบ้านเป็นคนอธิบายให้ฟังว่าเขาเรียนอะไรมาบ้างและตัวเจ้าบ้านเองเดี๋ยวก็ไปศึกษาห้องอื่นเช่นกันเราก็เรียกกิจกรรมนี้ว่าช้อปปิ้งความรู้ค่ะเราก็จะมีการให้เด็กๆได้ช้อปปิ้งความรู้ในวันนั้นทั้งวัน
อืม ค่ะเช่นอย่างอันนี้เป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่สามซึ่งเรียนหน่วยประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องนักสืบย้อนยุคนะคะก็คือไปเรียนรู้เรื่อง ประวัติศาสตร์จังหวัดตราด ประวัติศาสตร์ของเกาะช้าง ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของยุทธนาวีเกาะช้าง ซึ่งจริงๆน่าสนใจมากนะคะ ในห้องเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยุทธนาวีเกาะช้างที่แสดงโมเดลออกมาให้เห็นชัดเลยว่าเด็กเขาได้เรียนรู้นะคะ ได้มีความรู้และก็สามารถอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นได้อย่างชัดเจนโดยมีโมเดลเป็นองค์ประกอบในการ
ใช่ค่ะ
อธิบายนะคะก็
ดู ค่ะดูเหมือนห้องนี้ก็จะมีการละเล่นด้วยนะคะ มีการละเล่นละเล่นสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาได้ออกไปเอ่อนักสืบของเขาเนี่ยถึงเขาสืบจากหนึ่งก็คือข้อมูลทางประวัติศาสตร์จากการค้นคว้า แล้วก็สืบจากชุมชนที่เล่าสู่ต่อกันมา จนถึงปัจจุบันก็ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังมีอายุมากแล้วก็ยังจำความได้ ซึ่งพวกเขาก็ได้ไปศึกษาหาความรู้แล้วก็ด้วยการสอบถามด้วยการสัมภาษณ์ ก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรเขาก็จะมาศึกษาเพิ่มเติมอันนั้น ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องการละเล่นไทยด้วยสมัยก่อน อันนี้ก็เลยมีมีการละเล่นเห็นก็จะมีอย่างเช่นหมากเก็บมีเป่ายาง มีอะไรของภาษาเนี่ยค่ะหลายอย่างอยู่ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นันทิยามากนะคะ วันนี้ที่ ให้เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าโรงเรียนวัดสลักเพชรนะคะ จัดการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นันทิยาเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ